แฟนๆกรี๊ดสนั่นกองทัพพีคตอบแล้วความสัมพันธ์กับมิ้นท์รัชรวีเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงลั่นปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติ กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไปอีกคู่สำหรับพระเอกหนุ่มกองทัพพีคกับนางเอกสาวมิ้นท์รัชรวีถึงแม้ว่าละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องดุจอัปสรจะยังไม่ออนแอร์แต่ก็เป็นกระแสให้เหล่าแฟนคลับได้จิ้นกันอย่างหนักเลยทีเดียวแถมพระเอกนางเอกคู่นี้ยังได้มีข่าวออกมาแว่วๆว่าทั้งคู่กำลังซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่อีกด้วยทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างลุ้นกันสุดๆเลยทีเดียวหลังจากที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสเจอกันในงานดวงใจเทวพรหม Sport Day รู้แพ้รู้ชนะรู้ใจคุณที่ยูเนียนมอลล์ซึ่งในงานก็ได้มีผู้สื่อข่าวหลายท่านได้ขอถือโอกาสนี้ในการสัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าเป็นคู่จิ้นในจอแล้วนอกจอเป็นคู่จริงไหมโดยทั้งคู่ก็ได้ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่านอกจอตีกันพอสมควรเลยทีเดียวค่ะและหนุ่มพีคก็ยังได้บอกอีกว่าตอนนี้พวกเขาทั้งคู่กำลังทำศึกสงครามมีมในทวิตเตอร์หรือ X กันอยู่ส่วนเรื่องที่ทั้งคู่นั้นตีกันก็จะเป็นเรื่องที่พวกเขาทั้งคู่ทำงานด้วยกันมานานนั่นเองค่ะก็จะคอยส่งรูปโปรโมทมาให้พวกเขาทั้งคู่ได้ดูก่อนโดยที่คู่จิ้นคู่นี้ก็จะเป็นคนเลือกรูปปั่นๆลงโดยจะไม่มีการเอารูปดีๆลงซึ่งแต่ละคนก็จะเลือกรูปเพ้อๆหน้าเวอร์ๆของอีกคนมาลงนั่นเองค่ะและทางหนุ่มพีคก็ยังได้บอกถึงเหตุผลในการเลือกรูปอีกด้วยว่าพอทุกคนได้เห็นหน้าตาดีๆน่ารักน่ารักกันไปเยอะแล้วเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นมุมแปลกๆบ้างนอกจากนี้ทางหนุ่มพีคก็ยังได้มีการพูดถึงแฟนคลับอีกด้วยว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากที่คอย support พวกเขาเต็มที่ตั้งแต่ teaser ออกมาและเปิดตัวดวงใจเทวพรหมด้วยซ้ำทุกๆคนคอยให้กำลังใจมาตลอดก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนอกจากนี้ทั้งคู่ก็ยังได้ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาอีกด้วยว่าตอนนี้ในจอก็อยากให้ทุกคนไปดูกันในดุจอัปสรดีกว่าโดยทางหนุ่มพีคก็ได้ตอบว่าเจ้าตัวไม่รู้ว่าจะ spoil ได้มากน้อยแค่ไหนเลยขอให้ทุกคนไปรอดูกันดีกว่าส่วนทางสาวมิ้นก็ได้ตอบพร้อมกับหัวเราะว่านอกจอก็ไปดูใน ไอ จี ของสาวมิ้นและหนุ่มพีคได้เลยแถมหนุ่มพีคและสาวมิ้นก็ได้ออกมาตอบถึงเรื่องที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจีบกันจริงไหมซึ่งทางหนุ่มพีคก็ได้ตอบว่าก็เอาเป็นว่าให้เป็นเรื่องของธรรมชาติให้อะไรหลายๆอย่างเป็นคำตอบดีกว่าอยากให้ทุกคนได้โฟกัสกับละครที่เราคอยกันมานานกว่าสองปีดีกว่าส่วนสาวมิ้นก็ได้ตอบพร้อมกับหัวเราะว่าน่าจะตีกันมากกว่าจีบที่น่าจะเลยคำว่าเขินเป็นหมันเคี้ยวมากกว่าหมันไส้ด้วยเพราะว่าทางหนุ่มพีคนั้นเป็นคนขี้แกล้งอย่างที่นางเอกสาวสวยเคยบอกไว้ตั้งแต่เปิดกล้องทุกคนก็จะทราบว่าหนุ่มพีคเป็นคนขี้แกล้งมากแต่ถึงหนุ่มพีคเขาจะขี้แกล้งแต่เขาก็เป็นคนดูแลดีและเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งซึ่งทางหนุ่มพีคก็ได้ตอบว่าตอนนี้พวกเขาทั้งคู่สนิทกันส่วนทางครอบครัวของทั้งคู่ก็สนิทกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมานานแล้วพอชอบไปทำบุญด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันซึ่งตอนนี้พวกเขาสนิทกันมากและถ้าหากถามว่าแฟนๆมีลุ้นไหม ก็แล้วแต่แฟนๆเลย แต่อยากให้แฟนๆ support ผลงานของพวกเขาทั้งคู่ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องดุจอัปสรอย่างเดียว แต่ทุกเรื่องที่พวกเขาตั้งใจทำงานออกมา ให้กับเหล่าแฟนคลับได้รับชม และอยากให้ทุกคนมา support กันเยอะๆ ไม่เพียงเท่านั้นทั้งคู่ยังได้เผยถึงความกดดันของกระแสละครอีกด้วย ซึ่งทางหนุ่มพีคก็ได้ตอบว่าพวกเขานั้นทำหน้าที่นักแสดงอย่างเต็มที่แล้ว ทุกคนทำได้ดีมากๆ ที่อยากทำให้มันออกมาดีเต็มที่ที่สุด ส่วนทางนางเอกสาวมิ้นก็ได้บอกไปเช่นกันว่า ไม่ได้เรียกว่ากดดัน ส่วนที่กดดันคือตอนที่ได้รับบท และกดดันตอนที่ถ่ายทำที่กดดันมากๆ แต่ทางสาวมิ้นก็ได้เต็มที่สุดๆ ซึ่งก็เลยคำว่ากดดันไปแล้ว แต่เป็นความรู้สึกตื่นเต้นและยินดีมาแทน ที่จะให้ทุกคนได้รับชมเรื่องราวที่พวกเขาทั้งคู่ได้ถ่ายทอดออกไปนั่นเอง ว่าคู่นี้เขานั้นกระแสแรงตั้งแต่ทีเซอร์ออกมาเลยทีเดียวค่ะ สำหรับโมเมนต์ของคู่นี้นั้นก็มีมาให้เราแฟนๆได้เห็นกันเพียบจนแฟนคลับนั่งกันแทบไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว ต่างพากันลุ้นและอยากให้พวกเขาเป็นคู่จริงแถมยังบอกอีกด้วยว่าพีคมิ้นจะคล้ายๆกับคู่ณเดชน์ยายาที่เปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงได้ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆต่างออกมาคอมเมนต์เชียร์กันหนักมากเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นว่าจริงกระแสจิ้นเคมีดี ไม่ใช่ละครปังๆเสมอไปสำหรับเราแล้วเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันที่สนิทกันต่างคนต่างก็น่ารักเคมีดีไม่ต้องทำอะไรเยอะก็พีทพีทแล้ว เอ็นดูภาพคู่กับพี่เซนคือเบอร์มาก แต่ความน่ารักของเธอทั้งคู่ชัดเจน เคมีเคใจมาก ขอละครเรื่องที่สองต่อเลยได้ไหม น่ารักมาก ไอ้เต้าทั้งสอง ชอบคู่นี้ที่สุด สวยหล่อเหมาะสมที่สุด ทายาทคุณชายธราธรหล่อได้พ่อ เป็นต้น เรียกได้ว่างานนี้เหล่าแฟนคลับของหนุ่มพีคและสาวมิ้นตั้งอยากจะให้คู่จิ้นคู่นี้เป็นคู่จริงกันอย่างมากเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องมารุ้นถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะ